สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพามาชมเหรียญรุ่นอุดมทรัพย์นะครับ เป็นพิมพ์เสมาใหญ่นะครับ สวยสดงดงามนะครับ แล้วก็มีพิธีปลุกเสกอย่างเข้มขลังนะครับ มีครูบาอาจารย์ มีพระเกจิอาจารย์นะครับ พระเถระอาจารย์ รวม 168 รูปนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดอยู่ในวงการพระเครื่องนะครับ ก็คงจะทราบกันดีนะครับ เกี่ยวกับรุ่นนี้นะครับ วันนี้พามาชมนะครับ ความสวยงามนะครับของรุ่นนี้นะครับ อันนี้เป็นรายการล่างๆนะครับ รายการที่ 55 นะครับ เนื้อทองแดงโบราณ หน้ากากอัลปาก้า ขอบชุบทองโบราณนะครับ ลงยาขอบแดง ซุ้มน้ำเงินนะครับ เป็นเหรียญที่มีความสวยงามมากนะครับ อันนี้คืออยู่ในกล้องนะครับ แต่ว่าถ้าดูจริงๆนี้เหรียญนี้สวยงามมากครับ สวยกว่าในกล้องนะครับ เหรียญนี้สวยงามมากนะครับ คมชัดนะครับ แล้วก็มีเอกลักษณ์นะครับ เป็นงานประกบนะครับ 3 ชิ้นนะครับ ผมถือว่าเหรียญนี้เนี่ยสวยข้างหน้านะครับ ข้างหน้านี่สวยนะครับ ข้างหลังก็สวยนะครับ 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 เลข 229 นะครับ เลขนี้ก็สวยนะครับ เป็นรายการที่น่าสะสมนะครับ แล้วก็ใครที่มี ใครที่นี้ก็เอาไปใส่กรอบนะครับ สวยกว่านี้อีกนะครับ คือยันต์ข้างหลังชัดเจนนะครับ ก็ถ้าเอาไปใส่กรอบก็คือจะสวยงามนะครับ รายการนี้เหมาะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ชอบความสวยงามนะครับ เข้มขลัง มีพุทธคุณมากมายนะครับ ก็เหรียญเสมาใหญ่นะครับ เป็นเหรียญที่เท่าที่ผมศึกษาดูนะครับพี่ๆ ก็คือจะเป็นรุ่น เป็นพิมพ์ที่มีพุทธคุณนะครับ เกี่ยวกับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีพุทธคุณด้าน เมตตานะครับ ยันต์ข้างหลังเหรียญตรงนี้นะครับ ยันต์ข้างหลังเหรียญนี่ครับ เป็นยันต์พระปิดตานะครับ ซึ่งเป็นยันต์เฉพาะ ยันต์เฉพาะของพระอาจารย์ต้อมนะครับ ประภัสสโรนะครับ วัดท่าสะแบง ก็แคล้วคลาดปลอดภัยครับ เมตตา เจ้านายรักครับ คงกระพันนะครับ แล้วก็ปกปักรักษาป้องกันภัยนะครับ ยันต์ข้างหลังเหรียญนี้นะครับ ดีมากๆ เลยนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ คงกระพันนะครับ ปกปักรักษา ปกป้อง ปกปักรักษานะครับ แล้วก็เมตตา เจ้านายรักนะครับ แล้วก็มีความก้าวหน้าทางด้านการงานนะครับ เหมาะสำหรับพี่ๆ ท่านใดที่ทำงานที่มียศมีตำแหน่งนะครับ ทหารตำรวจเนี่ยดีเลยครับ ยันต์ข้างหลังนี้เหมาะมากนะครับ ครับ ก็สำหรับพิมพ์เสมาใหญ่นี้นะครับ ก็มีคนเขาแชร์ประสบการณ์มาให้ฟังนะครับ ก็คือเขาทำงานเกี่ยวกับพวกทำเกี่ยวกับติดตั้งระบบไฟฟ้านะครับ ซึ่งเขาก็แคล้วคลาดปลอดภัยรอดชีวิตมานะครับ เขาบอกว่าเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจนะครับ สำหรับเขาก็แขวนพระรุ่นนี้แหละครับ รุ่นอุดมทรัพย์แบบพิมพ์เสมาใหญ่นี้นะครับ เขาแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ก็คือมีพุทธคุณจริงๆ นะครับ ไม่ใช่เรื่องที่เอามาพูดโอ้อวดกันนะครับ สำหรับเหรียญนี้นี่เท่าที่ผมดูมานะครับ พิมพ์เสมาใหญ่นี้นะครับ ก็คือพุทธคุณนะครับ มีพุทธคุณ มีประสบการณ์ จากพี่ๆ ที่แขวนนะครับ พิมพ์เสมาใหญ่นี้นะครับ ติดตัวติดกายเอาไว้นะครับ ก็ได้มาแชร์ประสบการณ์ให้คนที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของพระอาจารย์ต้อมนะครับ ได้รับทราบรับรู้กันนะครับ นะครับ อันนี้เลข 159 ครับ อันนี้เป็นตอก 9 รอบนะครับ ผมยังไม่แกะนะครับ ผมยังไม่แกะซีลข้างในนะครับ พลาสติกข้างในก็คือยังสวยสดงดงามเอาไว้ อันนี้เลข 229 นะครับ เลขมงคลมากครับ ตอนแรกผมก็เก็บสะสมเหรียญแรกก่อนครับ เหรียญที่ 2 ก็ตามมานะครับ ก็รู้สึกว่าเห็นพุทธคุณนะครับ เหรียญเสมานี้เหมาะกับพี่ๆที่แบบว่าชอบความก้าวหน้าในด้านการงานนะครับ แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ คงกระพันนะครับ เจ้านายรักเจ้านายเมตตานะครับ เป็นยันต์ที่พระอาจารย์ต้อม เป็นบุก เขาเรียกอะไรล่ะ เป็นยันต์ลักษณะเฉพาะนะครับ ของพระอาจารย์ต้อมนะครับ เป็นวิชาของพระอาจารย์ต้อมนะครับ อันนี้สีสวยนะครับ สีสวย อันนี้สีสวยงามครับ นี่ครับ สวยงามครับ ผมบอกเลยว่าสวยงาม น่าเก็บสะสมไว้มากครับ อันนี้คือยังไม่เข้ากรอบนะครับ ยังไม่เอาไปเข้ากรอบ ถ้าเข้ากรอบห้อยคอสวยกว่านี้ครับ อันนี้เลข 342 นะครับ เป็นเลขที่ดีนะครับ เป็นเลขเรียงสลับ 2 3 4 นะครับ เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีนะครับ เหรียญเสมาอุดมทรัพย์นะครับ ตัวเลข อันนี้สวยแบบใสๆนะครับ นี่ครับ สวยแบบใสๆนะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับ เนื้ออัลปาก้านี่จะมีความแข็งแกร่ง แข็งแรงนะครับ มากกว่าทองแดงถึงหลายเท่าครับ ประมาณ 4-5 เท่านะครับ อันนี้เลข 80 เลข 80 นะครับ เป็นเลขเหมาะกับการค้าขายนะครับ เลขนี้นะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับ จะคล้ายๆกับเนื้อเงินนะครับ แต่ว่าจะไม่ใสเท่าเนื้อเงินนะครับ แต่จะมีความแข็งแกร่งแล้วก็ทนทานต่อการเข้าสนิมนะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับ เก็บไว้ยังไงก็อยู่อย่างนี้นะครับ มีความคมนะครับ ขอบๆนี่คมมากครับพี่ๆ นะครับ พระอาจารย์ต้อมนะครับ สวยแบบใสๆครับ องค์นี้ครับ แล้วก็เลขข้างหลังเป็นเลขมงคลค้าขายนะครับ เลข 80 80 นะครับ ความหมายก็คือเหมือนกับเลข 8 นั่นแหละครับ ก็ถือว่าเป็นความสวยงามนะครับ เป็นเหรียญที่สวยงาม บางครั้งเราเก็บสะสมพระเครื่องนะครับ บางทีเราก็เหมือนว่าเราก็เช่าบูชานะครับ เพราะว่าบางครั้งเหรียญพระเครื่องเหรียญของพระอาจารย์หรือครูบาอาจารย์อาจจะถูกส่งต่อไปยังลูกศิษย์ลูกหานะครับ อาจจะไม่ใช่เราที่เก็บเอาไว้ไปตลอดนะครับ ดังนั้นเราก็ใช้คำว่าเช่าบูชาครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ ก็เป็นเนื้อทองระฆัง ลงยาเรียงสีนะครับ น้ำเงิน แดง เหลืองนะครับ จีวร ลงยาไล่สีนะครับ หรือบางทีเราก็เข้าใจว่าลงยาเรียงสีนะครับ ครับ สวยงามนะครับ สวยงามครับพี่ๆครับ สวยงามครับ คือผมจะแนะนำอย่างนี้นะครับ พี่ๆก็คือเวลาที่พี่ๆเก็บสะสมนะครับ ถ้าพี่ศรัทธาพระอาจารย์ต้อมนะครับ ชื่นชอบวัดท่าสะแบงนะครับ ที่ร้อยเอ็ดนะครับ พี่ๆเก็บสะสมได้เลยนะครับ อย่างรายการนี้เนี่ยจัดสร้างแค่ 450 เหรียญนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดก็มีอยู่ประมาณ 60 รายการมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ จะมีทำเนียบพระนะครับ แต่ละรุ่นนะครับ ผมอยากบอกว่าอย่างแบบเนี้ยประมาณมีแค่ 450 เหรียญนะครับ เนี่ยผมมี 2 เหรียญแล้วครับ เนี่ยผมมี 2 เหรียญแล้ว ถ้าพี่ๆเก็บเหรียญเนี่ยก็คือพี่ๆก็คือถ้าสมมุติว่าพี่ๆเก็บ 5 เหรียญใช่ไหมครับ รายการเนี้ยก็จะมีแค่ 9 5 45 ก็มีแค่ 90 คนครับ ในโลกใบนี้แล้วก็ในประเทศไทยนี้นะครับ ที่จะมีเหรียญแบบพี่ได้นะครับ ซึ่งเวลาพี่ๆเก็บเอาไว้มูลค่ามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างรวดเร็วนะครับ เวลาเก็บรายการนี่เก็บรายการที่ดูแล้วเราชอบนะครับ ดูแล้วเราชื่นชอบเรามีความศรัทธานะครับ คือผมจะบอกอย่างหนึ่งก็คือรุ่นอุดมทรัพย์นี้นะครับ ผมบอกเลยว่าใครเอาไปห้อยคอแล้ว หรือใครที่มีติดตัวอยู่นะครับ มีพุทธคุณแน่นอนนะครับ ซึ่งบางพิมพ์นะครับ อย่างพิมพ์เสมาเนี่ยก็คือจะ เด่นในด้าน แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ คงกระพันนะครับ แล้วก็ เมตตา เจ้านายรักนะครับ แล้วก็มีความก้าวหน้าทางด้านการงานนะครับ ปกปักป้องกันภัยนะครับ พุทธคุณเยอะครับ เหมาะสำหรับ ผู้ที่แบบว่า เป็นเจ้าคนนายคน เป็นผู้ มียศตำแหน่งใหญ่โตนะครับ เหรียญเสมารุ่นอุดมทรัพย์นี้เหมาะมากๆนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็ใครที่เก็บสะสมมาไว้นะครับ สามารถ ถ้า สมมุติว่าพี่เก็บสะสมมาไว้มูลค่า เพิ่มจะสูงนะครับ แล้วก็ ลูกศิษย์ลูกหาของพระอาจารย์ต้อมนะครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ พี่ๆก็ สามารถแบ่งปันไปได้นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าอย่างเหรียญเนี้ย ทุกวันเนี้ย ก็จะมีการแลกเปลี่ยนและก็จะมีการประมูลกันอยู่ที่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ แต่ในอนาคตเหรียญนี้ขึ้น 2,000 3,000 แน่นอนครับ อันนี้ เหรียญ เนื้อทองระฆังนะครับ แต่ว่า จะเป็น เนื้อทองระฆังลงยาฟ้า ขอบขาว ซุ้มน้ำเงิน ลงสีจีวรนะครับนี่ครับ อันนี้เลข 369 นะครับ เลข 369 นะครับ เลข 369 ครับ อันนี้เป็นเลขเรียงตองนะครับ 369 นะครับ เป็นเลขที่หายากนะครับ เป็นเลขมงคลนะครับ ลงยาไล่สีนะครับ ไม่ใช่ลงยาไล่สี ลงยาฟ้านะครับ ขอบขาว ซุ้มน้ำเงินครับ พระอาจารย์ต้อมนะครับ สวยงามนะครับ พี่ๆลองเก็บสะสมดูนะครับ รุ่นนี้ ไม่ผิดหวังครับ พี่ๆ เก็บสะสมไว้ได้นะครับ อาจจะเก็บไว้ให้ลูกให้หลานนะครับ เก็บสะสมเอาไว้นะครับ สะสมเอาไว้ แล้วก็ มีเหรียญนี้ครับ เหรียญสุดท้ายครับ ที่ผมจะมา ให้พี่ๆชมนะครับ นี่ครับ เหรียญเสมานะครับ เสมาลายเสือนะครับ ลายเสือ เสือขาวนะครับ ท่าสะแบงนะครับ นี่ครับ ขอบขาวนะครับ ซุ้มเขียวนะครับ สวยงามครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญมหาชนวนนะครับ เหรียญมหาชนวนลายเสือนะครับ มีแค่ 300 เหรียญนะครับ จัดสร้างแค่ 300 เหรียญนะครับ รายการนี้นะครับ พี่ๆลองหาสะสมดูนะครับ นี่ผมได้เลข 181 ครับ เลข 181 นะครับ 181 ครับ นี่ครับ เราจะเห็นชนวนมวลสารนะครับ มวลสาร 200 ล้านครับ ติดเลข หาบเงินหาบทองค้าขายนะครับ 181 นะครับ ยันต์พระปิดตาเมตตานะครับ ปกปักรักษานะครับ ก้าวหน้าด้านการงานนะครับ นี่ครับ สวยสวยสวยงามนะครับพี่ๆ เหรียญจริง เหรียญจริงสวยกว่าในกล้องนะครับ เหรียญจริงสวยกว่าในกล้องครับ ขึ้นคอเนี่ยสวยงามมากๆครับพี่ๆ ไม่ต้องห่วงนะครับ อุดมทรัพย์เสมาใหญ่นะครับ สวยงาม ขึ้นคอนี้สวยงามแน่นอนนะครับ ครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบเสมาใหญ่นะครับ ก็ลองเก็บสะสมดูนะครับ ผมมองว่าในอนาคตนะครับ พระหยุดสร้าง 5 ปีนะครับ อย่างเหรียญนี้เนี่ย ผมว่าราคาจะไปไกลนะครับ เพราะว่าชุบทองโบราณนะครับ ทองโบราณ ทองแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆครับ ทองแบบเข้มๆอย่างนี้เลยนะครับ ทองแบบเข้มๆอย่างนี้ประมาณเกือบครึ่งบาทได้แหละครับ ทองเข้มๆอย่างเงี้ย แต่เปอร์เซ็นต์ทองจะเยอะแค่ไหนอันนี้ผมไม่รู้นะ แต่ทองเข้มๆประมาณนี้ก็ ผมคิดว่า ถ้าผมมองดูก็ประมาณครึ่งบาทนะครับพี่ๆ ประกบด้วยนะครับ ทองโบราณ เหรียญนี้เนี่ยคือยังไงก็ไปนะครับ วิ่งแน่นอนนะครับ ยังไงก็พี่ๆลองเก็บสะสมดูนะครับ รายการนี้ไม่ผิดหวังครับพี่ๆ อยู่ที่เราว่าเราจะเก็บแล้วก็เราจะบูชาถือไว้สะสมไว้นานแค่ไหนนะครับ แล้วก็เหรียญพวกนี้ส่วนใหญ่ก็พี่ๆไม่ต้องเอาออกมาดูบ่อยนะครับ เหรียญเสมาใหญ่นี้ก็คือแบบพี่ๆก็เก็บเอาไว้นะครับ ถ่ายรูปไว้ในโทรศัพท์ แล้วก็อธิษฐานจิตเอาก็ได้นะครับ เวลาเราสวดมนต์ครับ เท่าที่ผมดูนะครับ เหรียญเสมาใหญ่นะครับ ราคาไม่ถอยหลังนะครับ มีแต่วิ่งขึ้นนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆ ก็ยังไงก็วันนี้ผมก็นำมาให้พี่ๆชมประมาณนี้แหละครับ ก็ลองดูนะครับพี่ๆ ผมก็กำลังเก็บสะสมอยู่นะครับ ยังไงซะปีหน้านี้ผมว่าสนุกแน่นอนครับ ลูกศิษย์ลูกหาของพระอาจารย์ แล้วก็เหรียญของพระอาจารย์เนี่ยผมว่าเท่าที่ผมดูมานะ เท่าที่ผมจะมีอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่จะเป็นเหรียญอัลปาก้านะครับ ที่ผมเอาห้อยคอแล้วนะครับ ผมสังเกตเห็นพุทธคุณจริงๆนะครับพี่ พี่ๆไม่ใช่ว่าเรามาพูดกันแบบว่างมงายหรือเราพูดโดยไร้เหตุผลนะครับ คือพุทธคุณมีจริงครับ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับบุญบารมีที่เราสะสมมาหรือเรามีด้วยนะครับ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนที่แบบว่าชื่นชอบเป็นพิเศษพี่ๆก็ลองเก็บดูนะครับ รุ่นนี้เก็บแล้วสบายใจนะครับ รุ่นนี้มีความสุขใจสบายใจนะครับ ดีแน่นอนนะครับ ปีหน้านะครับ ผมว่าปีหน้าเล่นหานะครับ บูชาแบ่งปันกันสนุกแน่นอนครับ แล้วเหรียญมูลค่าประมาณ 1,000 กว่าบาทอย่างเงี้ย คือเราคงจะไม่เจอแล้วนะครับ ปีหน้านะครับ ปีหน้าคงอัพไปเยอะนะครับ แล้วก็เห็นพุทธคุณกันเยอะกว่าเดิมนะครับ พระเครื่องนี่ก็คือเราเน้นเราชอบพุทธคุณนะครับ หรือว่าเราได้ใช้พุทธคุณจริงๆนะครับ เกี่ยวกับในชีวิตเรานะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะครับ แบบว่าชอบพุทธคุณด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เมตตาเจ้านายรักนะครับ คงกระพันนะครับ แล้วก็มีความก้าวหน้าทางด้านการงานนะครับ ปกป้องปกปักรักษาป้องกันภัยนะครับ พี่ๆลองดูนะครับ เสมาใหญ่รุ่นอุดมทรัพย์นี่นะครับ มวลสาร 200 ล้านนะครับ พระอาจารย์ต้อมนั่งสมาธิแบบนี้นี่ก็คือ ผมคิดว่าบางเหรียญนะครับ บางเหรียญนะครับ ในนี้นะครับ มีพุทธคุณของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ พระสมเด็จเกศไชโยนะครับ ระดับองค์ละหลายสิบล้านนะครับ หรือองค์ละหลักล้าน หรือหลายสิบล้านนะครับ ผสมอยู่นะครับ พี่ๆไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ มวลสารเยอะมากครับวันนั้นที่สร้างพระเครื่อง คือรายการแบบนี้จะดีหน่อยกว่าหน่อยครับพี่ๆ ถ้าเหรียญแจกเหรียญอะไรจะเป็นชุบโลหะมวลสารหรือ เขาเรียกอะไร มหาชนวนมวลสารนะครับ แต่อันนี้คือแบบว่าเหรียญเนี่ยชุบรอบหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็มาทำเป็นแบบนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ มีมวลสารนะครับ นี่ครับ มีมวลสาร 200 ล้านนะครับ ของแท้นะครับ ติดจริงๆนะครับ มีมวลสารจริงๆนะครับ พี่ๆไม่ต้องห่วงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ พี่ๆท่านไหนที่สละเวลามาชมนะครับ ผมก็เอามาโชว์นะครับ แล้วก็มีพระเครื่องนะครับ ของท่าสะแบงพระอาจารย์ต้อมอีกนะครับ มีอีกนะครับ เดี๋ยวผมเอาลงคลิปไว้คลิปหน้านะครับ ยังไงก็ถ้าพี่ๆชื่นชอบยังไงช่วงนี้พี่ๆก็เก็บได้นะครับ ราคายังไม่ได้วิ่งไปไกลนะครับ ถึงจะวิ่งไปไกลก็เก็บได้ครับพี่ๆ เพราะว่ามีพุทธคุณจริงๆนะครับ พระเครื่องเราเก็บไว้ เราไม่ได้เก็บระยะสั้นๆ ปีหนึ่ง 2 ปีนะครับ เราอยู่กับพระเครื่องเนี่ยอยู่นานๆนะครับ ถ้าองค์ไหนที่อยู่กับเรานานๆ นานมากๆ เราก็เก็บเอาไว้ให้ลูกให้หลานได้นะครับ เพราะว่ายังไงก็ตามวัดท่าสะแบงนะครับ ยังไงก็ต้องอยู่เป็น 100 ปี 200 ปีหรือมากกว่านั้นนะครับ วันนี้ก็ยังไงก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาชมกันต่อนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ